ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวนสมมุ่ง Channel นะครับ ก็วันนี้อยู่ในสวนของผมนะครับ พอดีผมเลี้ยงเป็ดไข่ไว้สี่ตัวนะครับ ก็ไข่เกือบทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ บางวันนี้ ไข่เป็ดห้าตัวนี่ครับบางวันนี้ไข่ที่หน่วยมั่งสามหน่วยมั่งสองหน่วยมั่งนะครับผมก็เก็บสะสมไว้ เรื่อยๆนะครับไว้กินไว้ทอด แต่เลือจากทอดนะครับเพื่อนๆ ผมขอเอาไปทำไข่เค็มนะครับจากเป็ดบานาตัวนี้เพื่อนๆเลี้ยงได้เลยครับในสวนนี้ อยู่น้ำ ก็ เราไม่กับข้าวนี่เราก็สามารถเดี๋ยวไข่ไปทำได้นะครับตัวอย่างเช่นเคสนี้ผมได้นำไข่เป็ดนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ไปทำไข่เค็มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ กับเนี่ยกับเพื่อนๆนี่เลยว่า กับนี่ผมก็เก็บนะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็ได้ทุกวันนะครับเพื่อนๆ กับเนี่ย3-5ตัวนี่ครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับ ไม่ใช่ว่า เลี้ยงหลายตัวแล้วมันนั้นนะครับหน่อยๆสี่ห้าตัวนี่เคยทุกวันนะครับเพื่อนๆอย่างน้อย สองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยเราก็เก็บสะสมไว้นะครับ เราก็เอาไปทำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราได้ไข่เป็ดมาแล้วนะครับ มันจะมีขั้นตอนคือขั้นตอนแรกกับนี่คือไข่นะครับ นี่เพื่อนๆนี่คือไข่เป็ดนะครับผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไอ้นี่คือน้ำส้มสายชูนะครับเพื่อนๆนี่คือน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือผงนะครับเพื่อนๆ กับเนี่ยผมก็เอาเกลือผงไว้ เตรียมมานะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะครับเพื่อนๆนะครับ คือเพื่อนๆครับ คือขั้นตอนแรกนี่ครับเพื่อนๆเอาไข่นะครับเอาไข่นี่ล้างให้สะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาไข่มาล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เราก็ทำการล้าง กับล้างให้สะอาดเอาทิ้งสกปรก ที่ไข่เป็ดออกนะครับแล้วเราก็พาไป ล้างพาไปแช่นะครับเพื่อนๆ พอว่าล้างเสร็จแล้วเราก็พาไปแช่ไว้ใน น้ำส้มสายชูนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยก็ใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็แช่ไปปะเนี่ยเพื่อนๆเราแช่ไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเราทำกี่หน่วยนะครับเพื่อนๆ ครับนี่เราก็แช่ไว้นะครับ พอแช่เสร็จมันไม่ยากนะครับคือนี่เราล้างจากที่ว่าเราล้างมาเรียบร้อยนะครับในน้ำธรรมดาแล้ว เราก็ค่อยมาแช่ลงในน้ำส้มสายชูเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พอแช่เสร็จนี่เราก็ ไว้ประมาณสัก ผมบอกว่าแช่ไว้สัก2 นาทีนะครับคือหายคือ ประมาณสัก2 นาทีนะครับเพื่อนๆแล้วก็พอแช่เสร็จจากน้ำส้มเสร็จเราก็ป่ามาป้านเกลือแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็เอาเกลือชุบเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราชุบไปถั่วลูกเลยนะครับเพื่อนๆด้วย ชุบไปถั่วลูกเลยนะครับแล้วเราก็มาวางเก็บไว้นะครับ นี่มาเลยไปจะนายแก้นะครับเราก็ล้าง มันไม่ยากนะครับคือขั้นตอนการทำไข่เค็มแบบวิธีบ้านๆนะครับ ครับเนี่ยเราก็เอาไข่มาตึงจุ่มเกลือจุ่มให้รอบเลยนะครับเพื่อนๆ จุ่มลงในเกลือให้รอบเลยนะครับ จุ่มให้รอบ ครับนี่คือถ้าที่ได้เพื่อนๆดูนะครับ ครับเนี่ยก็จุ่มไปเลยนะครับเพื่อนๆ จุ่มให้รอบพยายามให้รอบตั้งลูกเลยเพื่อนๆ ครับนี่จุ่ม เจ้าใจเกลือผงนะครับเพื่อนๆ เกลือที่มีไอโอดีนนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะครับ นี่เราก็จุ่มไปให้หมดนะครับ คือนี่คือเราจุ่มเกลือหมดแล้วนะครับนี่เพื่อนๆดูว่า ก็เราก็ได้ทุ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ผมจะเอาใส่ในทุ่งนะครับ กับเพื่อนๆนี้ก็เราก็เอา ใส่ในทุ่งไว้นะครับเพื่อนๆใส่ในทุ่งเนี่ยเราก็เตรียมทุ่งเตรียมย่างไว้เรียบร้อยนะครับเตรียมย่างเรียบร้อยเราก็ไข่นะครับ ที่เราจุ่มในเกลือแล้วนะครับเราก็ใส่ เพื่อนๆเราใส่เราพยายามใส่ไว้นะครับเราพยายามไม่เคยอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยกับเพื่อนๆนี่นะครับนี่เราพยายามไม่เคยอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยเราก็ใส่ไปเรื่อยนะครับ ก็มันแล้วแต่ความสะดวกของไข่นะครับเรามีไข่แบบไหน ใส่ได้กี่ลูกนะครับ เนี่ยผมก็ เอาใส่ไว้กับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นตุงโลนะครับ นี่จะเป็นตุงโล เนี่ยเราก็ใส่ ไว้ได้กี่หน่วยกับตุงโลนี้ โอ้ได้2 4 6 7หน่วย ได้7หน่วยนะครับเพื่อนๆ ครับหลังจากนั้นกับเมื่อเราใส่ถุงแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ย่างรัด ไม่ยากครับคือทำแบบหายๆนะครับ วิธีบ้านๆนะครับเราก็จะย่างรัด แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ กับเนี่ยเราก็พยายามตั้งเคยให้มันเสมอให้เหมือนกันนะครับให้อยู่ในแนวเดียวกันนะครับเคยนั่นคือ เราต้องพยายามมาอยู่ในแนวเดียวกัน ให้มันอยู่ตลอดนะครับเพื่อนๆเราต้องตั้งให้เสมอเพราะว่าเพื่อมันจะเข้า ถั่วเสมอกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับคือจะอยู่ในแนวเดียวกันหมดเลยครับเพื่อนๆ กับนี่เพื่อนๆนี่จะอยู่แนวเดียวแล้วพอหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็พาไปวางไว้แบบนี้นะครับ เราไปวางไว้ใส่ภาชนะไว้ก็ สัก15 วันนะครับไปตั้งไว้เฉยๆมันเนี่ยครับเพื่อนๆ สัก15 วัน15 วันนั่นคือเราสามารถที่ว่า เอามาทอดได้เลยนะครับเพื่อนๆ เอามาทอดได้แต่ถ้า18 วันนะครับเพื่อนๆเราพามาต้ม แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้กินได้ตลอดนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวก็ผมก็ป่านี่ก็คือ ทำได้เลยนะครับคือผ่านจากวิธีกรรมวิธีเลยนะครับก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูเวลาผมต้มนะครับ แล้วจะพาเพื่อนๆดูว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือหลังจากที่เราไว้18 วันเลยนะครับ ก็ที่ว่าวันนั้นทอดกับ18 วันนั่นคือเราต้มนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆ เนี่ยครับเราก็ทำการต้มมันกับต้มไข่ทั่วไปโดยทั่วไปเพื่อนๆเนี่ยก็ต้มไว้แบบนี้ก็ไปมันทุกเดียวครับ ก็ตอนนี้ก็ เวลาตี 11 7 นาทีนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกัน ว่าประมาณสัก ต้มให้พอทุกนะครับกี่นาทีก็ได้พอทุกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวเรา ผมขอวาย20 นาทีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ตักเลยนะครับเพื่อนๆนี่ทุกเลยทุกเลย เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ตัก ครับนี่คือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับตอนนี้เราก็ต้มกันมาเสร็จแล้วนะครับ เรามาต้มมันที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาผ่าให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า กล้องไข่เค็มเราเป็นอย่างไรนะครับ เราปีทูได้เพื่อนดูเลยนะครับว่า กับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ กับเนี่ยครับคือเพื่อนๆดูครับจะเห็นว่า จะเป็นเนื้อทรายเลยนะครับ จะเป็นเนื้อทรายเลยนะครับ เนี่ยคือการทำไข่เค็มนะครับ เนี่ยของเราครับคือ วิธีแบบบ้านๆนะครับ คือเราทำกินในฐานะที่ว่าเราอยู่ในสวนในน้ำครับ เราไม่กับข้าวนี่เราก็เตรียมกัน เราก็ทำเพื่อนๆ เนี่ยเรามีอะไรเราก็ทำนะเพื่อนๆเราเลี้ยงเป็ดเราเลี้ยงไก่เราก็ทำตามภาษาบ้านๆนะครับเพื่อนๆพอได้กิน เพราะว่าถ้าเรามีเป็ดมีไก่นี่ไม่ต้องมานะครับ อย่างละ5 ตัว 10 ตัวเพื่อนๆเราก็ที่สามารถที่ เวลาเราไม่กับข้าวไม่ได้ออกไปหากับข้าวเพื่อนๆเราก็ได้ ต้มไข่หรือทำวิธีได้ก็ตามครับ เนี่ยเหมือนกับที่ผมว่าถ้าเราเลือก จากที่ว่าเรา ทอดเราได้เราเปลี่ยนรสชาติเราก็มาทำไข่เค็มไว้นะครับ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับคือ เคล็ดลับของผมเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องลักษณะการทำไข่เค็มนะครับเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้ก็ผมว่าสำหรับเคสนี้คือ ให้เพื่อนๆลองทดลองทำดูนะครับคือทำไข่เค็ม กินแบบกับบ้านหรือว่าแล้วแต่ปักพวกที่ชอบนะครับ บางคนก็ดองน้ำเกลือไว้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ จะทำแบบไหนก็ได้นะครับ นี่ครับคือ สำหรับเคสนี้ก็ผมขอฝากเพื่อนๆกับทุกคน ที่ ช่วยติดตาม YouTube ในช่องของสวนสมมุ่งด้วยนะครับ ผมช่วยขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้ผมด้วยนะครับกับสำหรับเคสนี้นะครับ ผมขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเคสหน้าเราก็เจอกันไหมนะครับไอ้นี่คือ การทำไข่เค็ม วิธีบ้านๆของคนอยู่ใน กระท่อมปลายนานะครับ ครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ